วันนี้ผอ.เรียกประชุมนักเรียนทุกคน บอกว่า จะมีภารโรงย้ายมาอยู่ใหม่ ภารโรงคนนี้ เขาไม่ใช่คนแถวนี้ เขาย้ายมาจากต่างจังหวัด ลุงภารโรงมาทำความรู้จัก กับผอ.คุณครูทุกคน แล้วก็นักเรียนทุกคน ใครๆก็บอกว่า ภารโรงคนนี้ ยังดูไม่แก่ อายุก็คงไม่เยอะ ประมาณ30กว่าๆแต่เมื่อถามว่า ทำไมอายุแค่นี้มาทำงานเป็นภารโรง เขาบอกกับผอ.ว่าเมื่อก่อนพ่อเขาเคยเป็นภารโรง เขา อยากจะทำตามที่พ่อฝัน เมื่อพ่อก็เสียไปแล้ว บอกว่า อาชีพเป็นภารโรงนั้นมันสุจริต เขาก็เลยทำตามที่พ่อฝัน ทุกคนก็เลยเข้าใจ เมื่อทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้ว ภารโรงนุ ก็ไปทำงานตามปกติ ที่ในโรงเรียนแห่งนั้นมีบ้านพัก ให้กับคุณครูแล้วก็ภารโรงอยู่ แล้วแต่ใครอยากจะอยู่ไม่อยู่ก็ได้ แต่ภารโรงนุ มาจากต่างถิ่นก็เลยต้องอาศัยอยู่ที่นั่น เมื่อโรงเรียนเลิกแล้วทุกคนต่างก็พากันกลับ ก็เหลือแต่ภารโรงและก็คุณครูที่พักอาศัย ไม่กี่คนหรอก คุณครูที่พักอาศัยอยู่แถวนั้นก็ประมาณ 3-4 คน รวมทั้งภารโรงด้วยก็เป็น5 คน ในบรรดาคุณครูนั้น มีครูผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ครูผู้ชาย3 คน จริงๆแล้วครูผู้หญิง อาทิตย์หนึ่งก็จะกลับบ้านครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ เพิ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์เขาก็เลยพักอยู่ที่นั่น ครูผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ20 กว่าๆภารโรงเดินมาหาครูผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ถามว่า อ้าว คุณครูพักอยู่ในนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ บ้านฉันอยู่ไกล อาทิตย์หนึ่งฉันก็กลับบ้านครั้งหนึ่งอ๋อเหรอครับ คุณภารโรงคะ ถ้าเกิดว่ากลางค่ำกลางคืนน่ะ คุณเดินตรวจตา ดูความเรียบร้อยหน่อยนะคะ ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในนี้ ฉันก็หวังพึ่งพาพวกคุณแหละค่ะ ส่วนคุณครูผู้ชายท่านอื่นถ้าพวกเขาเลิกเรียนได้เข้าห้องแล้ว พวกเขาก็ไม่ออกมาดูหรอกค่ะ แต่ฉันเป็นผู้หญิง บางครั้งก็ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำ มันไม่มีห้องน้ำส่วนตัว โรงเรียนของเรายังกันดารอยู่ หวังว่าคุณภารโรงคงเข้าใจนะคะ ครับผมเข้าใจ ผมจะตรวจตาดูความเรียบร้อยเองครับ ขอบคุณมากค่ะ ว่าแต่ คุณครูพักอยู่ที่นี่และตอนเย็น คุณครู ทานข้าวที่ไหนเหรอครับ อ๋อตอนเย็น ฉันไม่ออกไปทานข้าวหรอกค่ะ ฉันก็ ซื้อมาม่ามาทานบ้าง บางคืนก็ไม่ทานค่ะ อ๋อเหรอครับ แล้วคุณภารโรงจะออกไปซื้อของเหรอคะ ผมก็ว่าจะออกไปซื้อ ของใช้สักหน่อยครับ จะซื้อมาม่ามาไว้ต้มด้วย แต่ ภารโรงยิ้มเขินๆมีอะไรเหรอคะ คือว่า อุปกรณ์ของผมยังไม่พร้อม อ๋อ ฉันมีกระติกน้ำร้อนค่ะ คุณมาเอาได้เลยนะคะ ฉันเสียบไว้ตลอด ขอบคุณมากครับเดี๋ยววันหลังผมจะเตรียม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มากดเอาที่นี่ก็ได้ ครับขอบคุณมากครับคุณจะฝากซื้อของอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ ฉันฝากซื้อแชมพูหน่อยค่ะลืมไปว่ามันหมด ได้ครับ ถ้างั้น คุณออกไปซื้อเถอะค่ะเดี๋ยวจะมืดซะก่อน มีรถเครื่องหรือเปล่าล่ะคะมีครับผมเอามาด้วยอยู่ งั้นก็ไปเลยค่ะครับ จากนั้นภารโรงนุก็ออกไปซื้อของ ส่วนครูดา ก็เข้าไปอาบน้ำเตรียมตัวพักผ่อนสอนนักเรียนมาทั้งวันแล้ว อาบน้ำเสร็จ ครูดาก็ใส่ชุดนอนแต่งตัวสบายๆเพราะไม่ได้ออกไปไหน แต่ครูดาลืมไปว่า ภารโรงนุ จะเข้ามาส่งของแล้วก็เอาน้ำร้อนอยู่แต่ก็ช่างเถอะคงไม่มีอะไรหรอกมั้งครูดานึกในใจ หลังจากที่ซื้อของเสร็จแล้วภารโรงนุก็ขับรถเครื่องเข้ามาในบริเวณโรงเรียน พอจอดเอาไว้ ก็เตรียมเอาของไปส่งให้ครูดา ตอนนี้ ก็พอมืดพอประมาณ ครูผู้ชายทุกคนก็เข้าห้องกันหมดแล้วเตรียมตัวพักผ่อน ครูครับครูครับผมเอาของมาส่งครับ ภารโรงนุเรียกอ๋อค่ะ รอแป๊บนะคะ ครูดาเปิดประตูห้อง คุณจะเอาน้ำร้อนหรือเปล่าคะ ครูดาถามภารโรงนุ เอาครับผมซื้อมาม่ามาอยู่ ถ้างั้นเข้ามาข้างในก่อนสิคะ จะดีเลยครับครูดา ไม่เป็นไรหรอกค่ะคนอื่นเขาเข้านอนกันหมดแล้ว ครับ จากนั้นภารโรงนุก็เดินเข้าห้องของครูดาไป ครูทุกคนก็ไม่สนใจหรอก ต่างคนก็ต่างเข้าห้อง ถ้าคุณอยากจะทานมาม่า คุณก็ทานที่นี่ได้นะคะถ้วยชามมีคุณมีหรือยังล่ะ อ๋อยังเลยครับ ถ้างั้น ก็ทานอิ่มก่อน ค่อยกลับไปนอนก็ได้ค่ะ ไม่รบกวนครูดานะครับ ไม่หรอกค่ะ ฉันยังไม่นอนหรอก ฉันก็นั่งเล่นอย่างนี้แหละ นอนเมื่อไหร่ก็ได้ ขอบคุณมากครับ ภารโรงนุมองเห็นครูดา นั่งอ่านหนังสือ ด้วยอิริยาบถของเธอ ครูดาสวยน่ารัก ภารโรงนุ แอบมองครูดาอยู่เรื่อยๆแล้วก็แอบยิ้ม จนครูดาหันกลับมาเจอ อ้าว คุณภารโรงยิ้มอะไรเหรอคะ ครูดาครับ อย่าเรียกผมว่าคุณเลยนะ เรียกผมว่านุก็ได้ครับ ค่ะคุณนุ คือ ครูดานะอยู่ที่นี่คนเดียวไม่เหงาเหรอครับ อ๋อ ไม่เหงาหรอกจ้า กลางวันก็มีเด็กๆเป็นเพื่อน ผมหมายถึงตอนกลางคืนนะครับ เหงาก็ทนได้ค่ะ มันเป็นอาชีพที่ฉันรัก ก็เหมือนกับคุณแหละ ที่ว่า ชอบอาชีพนี้เหมือนคุณพ่อ อ๋อใช่ครับ ผมก็ชอบนะแต่บางครั้งผมก็อยากไปทำอย่างอื่นแต่คุณพ่อบอกเอาไว้ และโรงเรียนที่นี่คุณพ่อก็เคยมาอยู่อ้าวเหรอคะ ท่านอยู่แล้วท่านก็ย้ายออกไปครับ อ้าวเหรอ ไม่บอกไม่รู้เนี่ย ครูดาครับ ครูดากลับบ้านอาทิตย์ละครั้งเหรอ ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ เปล่าครับ ผมก็ถามไปอย่างนั้นแหละ ผมเห็นมีแต่ครูดาคนเดียวที่เป็นผู้หญิง ผมก็เลยนึกเป็นห่วง อ๋อขอบคุณมากค่ะ ทานมาม่าด้วยกันไหมครับเอาเลยค่ะฉันทานแล้ว จากนั้นภารโรงนุก็นั่งกินมาม่าอยู่ตรงนั้น พอกินอิ่มแล้ว ครูดาก็เลยถามภารโรงนุว่า คุณนุคะ แล้วคุณนุอยู่ที่นี่ เขาให้เอาแฟนมาอยู่ได้นะคะเขาไม่ได้ว่า อ๋อ ผมยังไม่แต่งงานครับอ้าวเหรอ ขอโทษทีค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ อาชีพอย่างผม คงไม่มีผู้หญิงที่ไหนจะมาสนใจหรอกครับครูดา ครูดายิ้มแล้วก็หัวเราะทำไมล่ะ ทำไมคุณดูถูกตัวเองแบบนั้น อาชีพอย่างคุณเนี่ย มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะ ไม่ได้ไปปล้นจี้ใคร ฉันว่าดีออก จริงเหรอครับครูดา ใช่ค่ะ ฉัน ก็เคยมีแฟนนะครั้งหนึ่ง เขาก็ทำอาชีพนี้แหละ อ้าว ครูดาเคยมีคนอาชีพนี้เป็นแฟนครูดาเหรอครับ ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เขาไปไหนล่ะ เขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น ฉันก็เลยต้องอยู่แบบนี้แหละ แล้วติดต่อกันหรือเปล่าล่ะ ไม่เลยค่ะ สงสัยเขาจะมีคนใหม่แล้วล่ะ ความรักก็ห่างไกลกัน มันก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ฉันเข้าใจ คุณดาครับ คุณดาทั้งสวยทั้งน่ารัก คงจะมีผู้ชายหลายคนมาจีบนะสิครับ ใช่ไหม ก็มีบ้างค่ะ แต่ฉันไม่ได้สนใจหรอก นี่ก็แสดงว่า ครูดาไม่ลืมแฟนเก่านะสิ ฉันก็ทำใจอยู่นะ ครูดาครับ ถ้าเขาไม่ติดต่อมาหาครูดา ถ้าเดือนหนึ่งมันก็นานเกินแล้วนะครับ มันนานกว่านั้นแล้วค่ะ นั่นก็แสดงว่า เขาคงจะหมดรักครูดาแหละ อย่าหาว่า ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับ ฉันเข้าใจค่ะ ฉันรู้ว่าเขามีคนใหม่แล้ว แล้วครูดาไม่คิดจะมีคนใหม่อย่างเขาบ้างหรือครับ ฉันก็เคยคิดนะคะ คุณนุ แต่ว่า ฉันก็ทำแต่งาน ไม่รู้ว่า ฉันจะไปเจอคนใหม่ได้ยังไง ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ ในการทำงานเหมือนกัน ครูดาครับ ครูดาเคยมีแฟนเป็นภารโรง แล้วครูดาจะรังเกียจผมหรือเปล่าครับ ถ้าผมบอกว่า ชอบครูดานะ คุณนุ คุณเพิ่งย้ายมาอยู่นะคะ มันก็จริงครับ แต่ผมไม่รู้เป็นไง ถูกชะตากับครูดามาก คุณนุ จริงครับครูดา ถ้าครูดาไม่รังเกียจ ผมยินดีที่จะคบกับครูดานะครับ ฉันไม่เคยรังเกียจหรอกค่ะ ฉันก็เคยมีแฟนเป็นภารโรงมาก่อน แต่ ฉันกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยค่ะ ภารโรงนุยิ้มครูดาครับ คนไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ ถึงผมจะมีอาชีพภารโรง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ผมจะเป็นเหมือนเขานะครับครูดา ครูดายิ้มให้กับภารโรงนุ มันก็จริงค่ะ แต่ฉันกลัว กลัวเลยเหรอครับครูดา ครูดาลองมาเริ่มต้นใหม่นะครับ ให้เวลาฉันหน่อยนะคะ คุณนุ ก็ได้ครับครูดา ผมก็จะอยู่ที่นี่อีกนานเลยครับ เราก็ดูกันไปเรื่อยๆ ผมจะรอวันนั้น วันที่ครูดาตอบตกลงผม ค่ะ ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะ หลับฝันดีนะครับครูดา ฝันถึงผมบ้างล่ะ ครูดายิ้มเขินๆเมื่อเจอภารโรงหนุ่ม พูดออกมาแบบนั้น พวกเขาทั้งสองต่างก็ยิ้มให้แก่กัน แล้วภารโรงหนุ่ม ก็เดินออกมาจากห้องครูดา ไปที่ห้องพักของเขา ไปให้ครูดานั้น นอนอมยิ้มเขินอยู่คนเดียว อันที่จริงแล้ว ภารโรงหนูก็ไม่ใช่คนหน้าตาขี้หลิวขี้เล แต่เขาเพิ่งจะมาใหม่ เราจะใจง่ายแบบนั้นไม่ได้ ต้องดูไปก่อน ครูดาคิดในใจ แล้วเธอก็นอนหลับไป รุ่งเช้า ภารโรงหนูทำงานแต่เช้า จนมาถึงหน้าห้องครูดา ครูดาตื่นมาพอดี เปิดประตูออกมา อ้าว คุณหนู ทำงานแต่เช้าเลยนะคะ ใช่ครับ ขยันจังนะคะ ครูดาครับ ผมขอเข้าไปทำความสะอาดในห้องครูดาได้ไหม ครูดามองซ้ายมองขวา ครูผู้ชายคนอื่นยังไม่ตื่น เข้ามาสิคะ จากนั้นครูดาก็ปิดประตูห้อง ล็อกก่อน เพราะกลัวว่าคนอื่นจะมาเห็น ภารโรงหนูทำความสะอาดในห้องของครูดา อันที่จริงแล้วไม่ใช่หน้าที่หรอก แต่ภารโรงหนูก็ตั้งใจทำให้ครูดา เพราะเขาชอบครูดามาก ตั้งแต่แรกเจอเลยทีเดียวก็ว่าได้ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้ว ครูดาก็ชงกาแฟให้กับภารโรงหนู นี่ค่ะ กาแฟ ขอบคุณครับ นั่งพักก่อนสิคะ ครับ จิบกาแฟไปด้วย สายตาก็ส่งยิ้มให้กับครูดา จนครูดานั้นเขิน ครูดาครับ เมื่อคืนหลับหรือเปล่า หลับสิคะ ฝันถึงผมบ้างหรือเปล่าล่ะ ครูดายิ้มเขินจนหน้าแดง จำไม่ได้เลยค่ะความฝัน แน่ บอกให้ฝันถึงผมบ้าง หลับซะงั้น แต่ผมน่ะ ฝันถึงครูดาตลอดทั้งคืนเลยนะ แหม ปากหวานจริงๆเลยนะคะ ครูดาครับ วันหยุดที่จะถึงนี้ เราไปเที่ยวกันไหม เปิดหูเปิดตาบ้าง ก็ดีนะคะ ฉันไม่ได้ออกไปไหน มาไหนเลย วันหยุดก็อยู่แต่ในห้อง งั้นตกลงค่ะ โอเคครับ ถ้างั้นผมออกไปก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูคนอื่นตื่นขึ้นมา เห็นเข้า มันจะไม่ดีกับครูดา ค่ะ เมื่อภารโรงนุออกไปแล้วครูดาก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียว ครูดามีความรู้สึกว่าแอบชอบภารโรงนุ ขึ้นมาซะแล้วสิ เขาพูดเก่ง เอาใจเก่ง นี่เธอจะลองรักอีกสักครั้งแล้วหรือนี่ครูดาคิดในใจ และแล้วก็มาถึงวันที่นัดหมายชวนกันไปเที่ยว ครูดากับภารโรงนุนั่งรถออกไปด้วยกัน รถคันที่ขับออกมานั้น เป็นรถปิกอัพของภารโรงนุ ครูดายิ้มอย่างมีความสุข ส่วนภารโรงนุก็ยิ้มไม่หุบเลย พวกเขาทั้งสองเพิ่งจะรู้จักกันแท้ๆ แต่ก็เกิดเป็นความรัก อย่างไม่ได้ตั้งใจ ครูดาครับ สวยหรือเปล่าครับ สวยมากค่ะ ครูดาครับ ผมว่าเราพักกันที่นี่สักคืนดีไหมครับ กลับไปก็ยังไม่ได้ทำงานหรอก อะไรนะคะ คุณหนูชวนฉันพักที่นี่อย่างนั้นเหรอคะ ใช่ครับครูดา เป็นการพักผ่อนไปในตัว หรือว่าคุณดาไม่เชื่อใจผม เปล่านะคะ ก็ฉันไม่เคยออกมาค้างคืนกับผู้ชาย2 ต่อ 2เลยนะคะ ครูดาก็ลองหาประสบการณ์ดูสิครับ เราก็โตๆกันแล้ว จะคิดมากทำไมกัน อีกอย่าง ผมกับคุณก็มีใจที่ไม่แตกต่างกันหรอก นะครับครูดา ครูดานิ่งคิดสักพัก นี่เธอจะพักที่นี่กับเขา2 ต่อ 2อย่างนั้นเหรอ ว่าไงครับครูดา ถ้าครูดาไม่อยากอยู่กับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เปล่าๆนะคะ ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น ถ้างั้นก็เป็นอันว่าตกลงนะครับ ภารโรงนุสรุปเอาเอง จากนั้นก็พาครูดา ไปเช็คอินในโรงแรมใกล้ๆ ครูดาไม่ได้ขัดขืนปฏิเสธภารโรงนุเลย เธอเต็มใจและพร้อมที่จะไปกับเขา ลองดูอีกสักครั้งนาแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้ว จะไปคิดอะไรมากมาย ครูดาคิดในใจ เมื่อทั้งสอง จัดการหาที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย็นนั้น ครูดาและก็ภารโรงนุ ก็เข้าไปอยู่ในห้อง2 ต่อ 2ครูดารู้สึกเขินมาก ไม่เคยอยู่ตามลำพังกับผู้ชายแบบนี้มาก่อนเลย นอกจากคนรักเก่าของเธอ นี่ก็เป็นครั้งที่สอง ที่เธออยากลองเล่นกับมันอีกแล้ว ครูดาครับ ครูดากลัวผมใช่ไหม ค่ะ ฉันกลัวว่า ถ้าฉันตกลงปรงใจไปกับคุณแล้ว คุณจะทิ้งฉันไปอีก ผมสัญญานะครับครูดา ผมไม่มีวันที่จะทิ้งคุณไปไหน ครูดาสอนที่นี่ ผมก็จะทำงานที่นี่ เราสองคนจะตั้งใจทำงาน เก็บเงินเก็บทอง แล้วเราก็จะแต่งงานกันนะครับครูดา ครูดายิ้มให้กับภารโรงนุ ค่ะ ถ้าคุณสัญญากับฉัน ฉันก็จะลองรัก กับคุณดูอีกสักครั้ง ขอบคุณมากครับ ที่ครูดาเชื่อใจผม และแล้วในคืนนั้น ทั้งสองก็ตกลงที่จะเป็นของกันและกัน ครูดาและก็ภารโรงนุ ตัดสินใจเป็นของกันและกันในคืนนั้น ครูดาไม่ได้เสียใจเลย เธอพร้อมและเต็มใจ ที่จะเดินไปข้างหน้า กับภารโรงนุ พวกเขาทั้งสองคน มีความสุขกันมาก ที่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ